เราไปเริ่มดูที่ Digital Wallet 10,000 บาทกันก่อน ตอนนี้หลายๆคนเริ่มถาม
ค่ะ
เอ๊ะเราอยู่ใน status ไหน
ใช่
สถานะไหน เอ๊ะอยู่ๆก็รวยซะงั้น เอ๊ะเราจะได้กลุ่มไหน
ค่ะ
25,000 ไหม
ค่ะ
50,000 บาท เงินฝาก 100,000 ไหม โอ้โห
ค่ะ
นี่หลายประเด็นคำถามที่ออกมา หลังจากที่มีการแถลงของการประชุมคณะกรรมการเมื่อวาน
ใช่คือต้องบอกก่อนนะคะเป็นการปรับหลักเกณฑ์เป็นข้อเสนอเบื้องต้นยังไม่ได้นำไปสู่ในเรื่องของคณะกรรมการชุดใหญ่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคือหลายคนที่มีข่าวออกมาแล้วเนี่ยนะคะตามสื่อโซเชียลมีเดียตอนนี้ร้อนแรงกันมากทีเดียว
ครับ โอ้ฮะ
ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทีเดียวบางคนบอกว่ามันเคาะออกมาแล้ว3 กลุ่มด้วยกันแต่ย้ำก่อนว่ายังอ่ะเป็นข้อเสนอให้มีการปรับหลักเกณฑ์นั่นเองคือถ้าไปดูจากเดิมเนี่ยก็คือทุกคนที่มีอายุ
ยัง ครับ
16 ปีขึ้นไปจะอยู่ที่ตัวเลขเนี่ยประมาณ 56 ล้านคนนะคะใช้เงินงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 560,000 ล้านบาทด้วยกันตอนนี้เขาก็เลยเปลี่ยนมีการจัดทำเขาบอกว่าเป็นทางเลือกกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง
ครับ ทางเลือกกลุ่มเป้าหมายบอกก่อนนะว่าอันนี้เป็นคณะกรรมการชุดเล็กนะ
ค่ะ
ที่เขาเสนอแนวทางที่บอก3กลุ่มเป้าหมายด้วยกันเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามต้องเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการพิจารณาตัดสินกันในครั้งหน้าก่อนนะครับว่าจะเอาตามในส่วนของที่คณะกรรมการเสนอใน3แนวทางนี้หรือไม่แต่ถ้าไปถามนายกรัฐมนตรีนะครับก็ตอบว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งที่จะได้รับเงินออกไปเพราะก่อนหน้านี้ท่านนายกรัฐมนตรีเคยบอกแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
เราต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อืม
ถ้าเกิดว่าอยู่จะตัดว่าคนกลุ่มนี้มีรายได้ดีแล้วและไม่ต้องได้รับ
ค่ะ
ต้องให้เหตุผลให้ได้นะเพราะอะไรต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาให้ได้เพราะอะไรทำไมถึงไม่ให้แต่ถ้าเกิดว่าในการเสนอมาในทางเลือกที่บอกไปเมื่อสักครู่หลากหลายทางเลือกเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันก็ต้องมีรายละเอียดอย่างชัดเจนนะ
ค่ะ
ว่าทำไมกลุ่มนี้เอาอะไรมาเป็นตัวชี้วัดในการจะได้หรือไม่ได้กับ
อืม
Digital Wallet 10,000 บาท
ค่ะแต่ว่าประเด็นสำคัญก็ดูเหมือนว่าเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณด้วยถ้าไปดูเนี่ยงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครับ
2567 ณ ขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีการพิจารณาแต่อย่างใดเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เขาบอกว่ามีการปรับลดเกณฑ์สำหรับผู้ที่จะได้เงินดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
10,000 บาทกันก่อนนะคะไปดูกลุ่มแรกค่ะ
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่รายได้หรือเงินเดือนมากกว่า 25,000 บาทหรือมีเงินฝาก 100,000 บาทเป็นคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับถ้าตัดคนกลุ่มนี้ออกไปเนี่ยจะเหลือคนที่ได้รับสิทธิ์จำนวน43ล้านคน43ล้านคูณ 10,000 ต่อหัวนะก็จะอยู่ที่งบประมาณก็คือ
ค่ะ
430,000 ล้านบาทนั่นเองครับ
ค่ะส่วนกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่มีรายได้หรือว่าเงินเดือนเนี่ยมากกว่า 50,000 บาทหรือมีเงินฝากอยู่ในบัญชีเนี่ยนะคะ 500,000 บาทก็เป็นคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกันแล้วถ้าตัดคนกลุ่มนี้ออกไปก็จะเหลือคนที่ได้รับสิทธิ์มีจำนวน 49 ล้านคนก็จะใช้วงเงินงบประมาณเนี่ยนะคะอยู่ที่ราวๆประมาณ
ครับ
490,000 ล้านบาทด้วยกันค่ะ
และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับเป็นกลุ่มผู้ยากไร้อันนี้มีจำนวน 15-16 ล้านคน ก็ใช้เงินจากราวๆ 160,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ควรได้รับการช่วยเหลือครับ เรื่องนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตก็ยืนยันนะครับว่าเดินหน้าโครงการโอนเงินดิจิทัลให้กับประชาชนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนแหล่งที่มาของงบประมาณนั้นที่หลายๆคนถามหาว่าเอ๊ะตกลงแล้วจะเอามาจากไหนคุณสิริกัญญาตันสกุลจากก้าวไกลออกมาบอกก่อนหน้านี้นะถ้ากู้ออมสินเนี่ยผิดกฎหมายนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กางกฎหมายออกมาเลยนะครับในเรื่องนี้ คำตอบก็คือต้องอยู่ที่คณะกรรมการและก็รัฐบาลว่าจะเอาเงินมาจากไหนซึ่งคุณจุลพันธ์บอกแบบนี้ครับว่าที่ประชุมยังไม่ได้ข้อสรุปนะในเรื่องนี้โดยมีหลายทางเลือกนะครับโดยโจทย์ของการคิดนโยบายนี้ก็คือจะใช้งบประมาณแผ่นดินเป็นหลัก
อืม
ผ่านพระราชบัญญัติงบประมาณและเมื่อใช้งบประมาณแผ่นดินเป็นหลักก็จึงต้องรองบประมาณในปี 2567 เพราะว่ายังไม่ได้เข้าสภา
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งขณะนี้มีความล่าช้าอยู่แล้วอาจทำให้โครงการล่าช้าออกไปจากเดิมอาจจะต้องไปเริ่มได้ในช่วงราวๆเมษายนถึงพฤษภาคมปีหน้าคือ 2567 นะครับจากเดิมที่เคยระบุไว้ก่อนหน้าก็คือว่าดีเดย์เลยนะ 1 กุมภาพันธ์
ใช่ คือแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูโครงการนี้จำกันได้ไหมคะ
ครับ
ท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวจะใช้วันที่ 1 เมษายน
แรกเลยนะครับ
แรกเลยเนี่ยนะคะ แล้วก็ขยับมาเป็นกุมภาพันธ์ แต่ว่าณขณะนี้มันก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณปี 2567 ที่ยังไม่ได้มีการพิจารณา ก็เลยอาจจะไปล่าช้าออกไปเป็นในช่วงของเดือนเมษายน หรือว่าพฤษภาคมปีหน้าเอาไปฟังเสียงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ในการที่จะ แคปบนคือเอาคนรวยกลุ่มคนรวยออกนะครับโดยพยายามที่จะหาคำจำกัดความ ว่ากลุ่มคนรวย กลุ่มคนที่บอกว่ารวยแล้วจะไม่นำเงินนี้ไปใช้ในลักษณะของการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเกิดการออมขึ้นมาเนี่ยคือกลุ่มใด นะครับมีข้อเสนอมาตั้งแต่บอกว่าคนเงินเดือน 25,000 นับว่า เป็นกลุ่มที่ควรจะต้อง ตัดออกนะครับ มีเงินฝากในบัญชี 100,000 ควรจะต้องตัดออก มีข้อเสนอหนึ่งนะครับที่บอกว่า กลุ่มคนที่มีเงินเดือน ต่อเดือน 50,000 นะครับถือว่ามีรายได้ สูงละนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มคนที่มีเงินในบัญชีรวมกัน 500,000 นะครับ คิดง่ายๆคือ 50,000 500,000 นะครับกลุ่มแรกเนี่ย 25,000 กับ 100,000 นะครับ กับมีความเห็นที่ไปสุดทางเลยนะครับอีกทางหนึ่งนะครับ บอกว่า เราดูเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นคนยากไร้ไหมนะครับอันนี้คือเปลี่ยนวัตถุประสงค์โครงการซึ่งก็แตกต่างกันจริงๆนะครับบอกว่า เอาแค่16ล้านคน นะครับ มีข้อเสนอนี้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อมันมีความเห็นต่างนะครับก็เป็นหน้าที่ของทางคณะกรรมการนโยบายในการที่จะวินิจฉัยเราจะนำเสนอทั้ง 3-4 ออปชันเนี่ยนะครับให้กับคณะกรรมการชุดใหญ่เป็นผู้ตัดสินใจ
ที่ประชุมนะคะก็ยังได้ข้อสรุปเรื่องของรัศมีในการใช้จ่าย wallet ด้วยโดยจะใช้จ่ายในรัศมีก็คือระดับอำเภอนะคะก็มีพื้นที่ที่ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็มีร้านค้าใช้จ่ายเพียงพอค่ะส่วนเงื่อนไขในการขึ้นเงินจะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี3ประเภทด้วยกันก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีนิติบุคคลแล้วก็ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วก็ยังได้ข้อสรุปก็คือบอกให้ธนาคารกรุงไทยเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการพัฒนาระบบต่างๆก็ยืนยันบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวไง
ครับ
เรื่องของการพัฒนาระบบเนี่ยใช้เงินเยอะนะประมาณ
ทาง ผู้พัฒนาระบบเป็นคนตอบดีกว่า
อืม
12,000 ล้านบาทคุณจุลพันธ์เองก็เลยยืนยันบอกว่า
มันมีข้อดีในข้อเสียนะ
งบในส่วนนี้นะมันน้อยกว่า 12,000 ล้านบาทนะคะทางนี้ก็ย้ำบอกว่าผลจากการประชุมของคณะอนุกรรมการเนี่ยจะส่งให้คณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิจารณาตัดสินใจก็คาดว่าในเบื้องต้นนะน่า
43 ละ 430,000อัน
ครับ
จะมีการประชุมกันในสัปดาห์หน้าแต่ว่าผู้สื่อข่าวไปสอบถามท่านนายกเหมือนกันว่าสัปดาห์หน้าจะประชุมหรือเปล่า
สุดท้าย 490,000 แล้วในคนจน
ท่านก็ยังไม่ให้ความชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ
ไปฟังความเห็นของท่านนายกต่อเลยนะครับขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ในวันนี้บอกแบบนี้ครับว่าได้รับทราบถึงข้อเสนอดังกล่าวแล้วและย้ำว่าต้องรับฟังทุกความคิดเห็นยืนยันนะครับที่ผ่านมาว่าได้มีการพูดคุยกันมาโดยตลอดและวันนี้ครับจะมีการหารือกับนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับดังนั้นขอให้รออีกสักนิดนะครับไม่อยากพูดไปก่อนไม่เช่นนั้นจะเกิดความสับสนและขอพูดในองค์รวมทั้งหมดว่าจะได้ทราบถึงความต้องการจริงๆทั้งผลกระทบด้านงบประมาณรวมถึงตัวเลขต่างๆและการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆด้วย
ค่ะ
นักข่าวถามต่อไปอีกเลยในประเด็นที่โอ้โหโลกโซเชียลกระหน่ำกันมาก
ค่ะใช่
เรื่องของการลดเป้าหมายกลุ่มผู้ใช้เงินอันนี้ถ้าลดกลุ่มเป้าหมายแล้วตามที่มีการเสนอเงื่อนไขต่างๆทั้ง3เงื่อนไขไปเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
จะตอบสังคมอย่างไรนักข่าวก็ถามต่อนะครับนายกรัฐมนตรีก็ตอบเลยนะครับบอกว่า ยังไม่ได้พูดว่าจะลดนะหรือว่ายังไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้เพราะยังไม่อยากให้เกิดความสับสนในเรื่องนี้ครับ
อืม
เป้าหมายเห็นมีการลดลงมาอย่างนี้ค่ะ เราจะตอบสังคมอย่างไรบ้างหรือเปล่าคะ
เนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้ตอบเราจะลดอะไรยังไงคุณก็ถามแล้วผมไม่ได้บอกผมจะลดผมยังไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้จะเอายังไงยังไม่ได้บอกผมยังไม่อยากให้ก่อความสับสนทางด้านอยากจะตอบต้องตอบให้หมด
เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของเงิน 10,000 บาท Digital Wallet เนี่ยนะคะเมื่อวานเนี่ยเป็นการประชุมของคณะอนุกรรมาธิการเฉยๆในส่วนของเงิน Digital Wallet เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องนำเสนอก่อนคือคณะทำงานเขาก็ทำงานไปหาข้อมูลกันมาก็เลยนำเสนอไป3ข้อใหญ่ๆอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เพราะฉะนั้นการตัดสินใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับการประชุมเมื่อวานและที่ผลออกมา 3ข้อจะต้องนำเสนอกับคณะกรรมการชุดใหญ่นะคะเบื้องต้นอย่างที่คุณจุลพันธ์บอกอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าแต่ถ้าถามท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่ามันยังไม่ชัดเจน
ครับ ใช่
ทราบเรื่องแล้วล่ะเดี๋ยวต้องไปดูกันก่อนนะคะว่าความชัดเจนในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแต่ฟังท่านนายกเมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจไงยังไม่มีการปรับลดเดี๋ยวรอดูก่อนเรื่องของรายละเอียดเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยลงพื้นที่ไปก็ไปรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนอยู่เหมือนกันพี่น้องประชาชนหลายคนก็บอกว่าอยากจะได้เงินจำนวนนี้แหละมากระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ
ยังไง ครับ ก็อย่างที่นักข่าวถามว่า
ค่ะ
จะตอบสังคมเป็นยังไงถ้าจะลดในเรื่องของระดับลงมาแต่ท่านนายกบอกว่าโอ้ยังอยากให้ทุกอย่างมันเหมือนสะเด็ดน้ำจริงๆก่อนคือนิ่งก่อนจริงๆว่ามาตรการที่จะออกมาจะมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
1 2 3 4 ในการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับดังนั้นต้องรอสิ่งที่3ข้อที่รายงานไปย้ำคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเป็นเพียงข้อเสนอ
ค่ะ
แต่ยังไม่มีการตัดสินใจแต่อย่างไรนะครับ